จะมาพูดถึงฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนตัวนี้นะคะมันคือเป็นตัวที่บ่งบอกถึงแบบเอกลักษณ์ลักษณะของผู้ชายเลยคือมันเปลี่ยนแปลงให้เกิดเป็นความเป็นชายจากเด็กๆมาเหมือนเหมือนกันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นความเป็นชายแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องลักษณะความเป็นชายอย่างเดียวนะมันดูแลองค์รวมของร่างกายเลยค่ะเป็นการสมดุลของอวัยวะต่างๆเลยนะช่วยเรื่องอะไรบ้างอ่ะก็ช่วยเรื่องความเป็นชายทั้งหมดอ่ะก็คือในการสร้างอสุจิใช่ไหมอ่ะความมีหนวดมีขนรักแร้มีขนหน้าแข้งมีขนหัวหนงหัวเหนาอะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนเหมือนผู้ชายอ่ะเออเสียงเปลี่ยนเป็นเสียงผู้ชายกระดูกอะไรล่ะกระเดือกกระเดือกใหญ่ๆขึ้นมาเออจากเด็กๆที่ไม่มีกระเดือกเอาเสียงแตกเสียงเปลี่ยนใช่ไหมเออแล้วก็แบบอะไรล่ะอวัยวะเพศชายเพนิสขยายขนาดขึ้นจะเป็นขนาดเท่าเด็กหรอพอโตขึ้นมาก็ขนาดใหญ่ขึ้นอ่ามันมีฮอร์โมนเพศชายอ่ามีความต้องการทางเพศขึ้นมาแล้วอ่ามีการแบบไหล่ไหล่อะไรล่ะไหล่จะกว้างขึ้นสะโพกจะแคบคือเปลี่ยนโครงสร้างให้เป็นผู้ชายอะค่ะสะโพกผู้ชายจะแคบซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะสูงสุดเลยตอนอายุสามสิบแล้วก็คงที่ไปถึงอายุสี่สิบแล้วค่อยๆลดลงค่ะลดลงตามวัยลดลงปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันมีอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้ลดลงผิดธรรมชาติไปไหมมีค่ะยุคนี้พบกันเยอะมากในถ้าเกิดปลาทะเลลึกๆเลยก็มีทะเลไม่สะอาดเลยค่ะเป็นที่ทิ้งขยะของโลกเลยค่ะมีสารตะกั่วดีบุกแคดเมียมไมโครพลาสติกเต็มเลยเอาปลาทุกตัวมาตรวจเจอไมโครพลาสติกหมดยุคนี้แล้วไงองค์การอนามัยโลกยังบอกให้กินปลาแค่สองครั้งอย่าเกินสองครั้งต่ออาทิตย์นะแต่มันได้โอเมก้าสามไม่พอค่ะก็ต้องไปหาเลยถ้ากินเป็นสารสกัดได้ก็ทานเลยนะคะพวก อี พี เอ ดี เอช เอ เอาให้เกินหกร้อยเออมันจะเป็นตัวตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนได้ดีโอเมก้าสามของหมอนี่เจ็ดร้อยห้าสิบต่อเม็ดนะ อี พี เอ ดี เอช เอ และ pure มากคือบริสุทธิ์เราต้องมี certificate ออกมาเลยค่ะว่าไม่มีตะกั่วดีบุกไม่มีสารต่างๆไมโครพลาสติกแล้วก็เอามาใส่แล้วมันแล้วหมอไม่เติมน้ำมันเสริมด้วยอ่ะก็ใส่เป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะก็คือใครไม่สะดวกก็โอเมก้าสาม plus ได้แต่ใครแบบจะกิน flaxseed chia seed อะไรก็โอเคก็กินอย่างนั้นได้